สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์ ทองเกษตรพิทักษ์โลกครับวันนี้พามาดูสวนมะม่วงครับอยู่ในช่วงของการกำลังห่อครับนี่ฮะนะครับเดี๋ยวมาพูดคุยกับเจ้าของสวนแห่งนี้ครับว่าปีนี้ประสบความสำเร็จมากน้อยแค่ไหนและแน่นอนครับเราไม่ได้มาคนเดียวครับเรามากันเป็นทีมครับสวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
แนะนำตัวหน่อยครับ
ผมยุทธเชียงดาวเกษตรธรรมชาติครับ
ครับผมใหม่เชียงใหม่เกษตรอินทรีย์ครับ
และแน่นอนครับตรงกลางนี้คือเจ้าของสวนแนะนำตัวครับ
สุชาติคือกล้องครับผม
อ้าวนะครับพี่สุชาติเกิดกล้องนะครับมะม่วงที่เราเห็นพันธุ์อะไรครับ
น้ำดอกไม้สีทองครับ
พันธุ์น้ำดอกไม้สีทอง
ครับ
อายุกี่ปีแล้วครับมะม่วง
6-7 ปีครับ
6-7 ปีของพี่มีทั้งหมดกี่ต้นครับ
200 กว่าต้นครับ
200 กว่าต้นพื้นที่เท่าไหร่ครับ
4 ไร่ครับ
ประมาณ4 ไร่ นะครับปีนี้นะครับจากที่เรามาดูโอ้โหดกมากเลยครับสวยนะครับลูกใหญ่แล้วก็ช่วงเขาเรียกว่าช่วงกำลังทำผิวเนาะ
ครับ ครับ
นะครับนะแล้วก็ความสมบูรณ์ของต้นนี้ก็ถือว่าดูดีมากเลยทีเดียวครับและแน่นอนครับนายุทธต้องมาแนะนำสิ่งดีๆให้นายุทธมาแนะนำอะไรบ้าง
ผมมาแนะนำโฟร์ทรีกับอะมิโนเรดให้เขาใช้ครับ
นะครับพี่สุชาติฉีดไปกี่ครั้งครับ
5 ครั้งครับ
5 ครั้งนะครับ
ครับผม
แต่ละครั้งนี่ฉีดอะไรสีไหน
โฟทีครับ
กี่ครั้ง
โฟที5 ครั้ง
5 ครั้งเลย
แล้วก็เลส2 ครั้งครับ
อ๋อก็คือเอาเลนมาผสมด้วยนะครับร่วมไป2
ครับผม
ครั้ง
ครับ
นะครับผลลัพธ์จากการฉีดพ่นแต่ละครั้งเป็นยังไงครับ
ลูกใหญ่ครับ
อ๋อลูกมันใหญ่ขึ้น
ใหญ่ขึ้นครับ
แต่เดิมเนี่ยลักษณะของต้นของใบที่เราต้องบำรุงให้มันติดดอกออกผลเนี่ยนะครับก่อนหน้านี้นะครับสภาพต้นเป็นยังไงครับเดี๋ยวให้นายุทธเล่าดีกว่านายุทธต้องมาดูแน่เลย
โอเคก่อนเนี้ย ผมมาดูสภาพต้นที่เนี่ยดูโทรมมากใบเล็ก แล้วก็ค่อนข้างจะหงิก แล้วก็ผิวออกดำคล้ำด้วยครับ
นะครับถ้าเป็นคนก็ไม่สวยอ่ะ
คือแย่มากครับ
สวย
แต่ตอนนี้สวยยัง
สวยครับ
สวยครับ
สวยแล้วนะครับพึงพอใจไหมเจ้าของสวน
สวยกว่าเดิมเยอะครับ
พึงพอใจครับ
พึงพอใจเนาะพี่ใหม่มาเห็นมะม่วงของเพื่อนเราเป็นไงครับบ้างครับ
ครับ โอ้โห สุดยอดครับ ประทับใจครับผม เพราะว่าผิวสวย ผิวสด ลูกโต แล้วก็ลูกเสมอกันครับ
นะครับนี่ก็ยังใหญ่ได้อีกนะเพราะอยู่ในช่วงห่อใช่ไหม
ครับ
ครับ
โอเคถือว่าประสบความสำเร็จเลยทีเดียว การเอาผลิตภัณฑ์โฟทีกับฮอร์โมนเลสมาใช้เนี่ยนะครับปุ๋ย อะไรต่างๆได้ลดลงไหม
ลดลงครับ
ต้นทุนลดด้วย
ลดด้วย
อย่างนี้ดีไหมครับ
ดีครับ
ได้ทั้งต้นทุนลด
ประหยัด ครับผม
ปลอดภัยก็ได้เนาะ
ปลอดภัยครับ
ปลอดภัย
เพราะพวกเรานี่ เกษตรปลอดสารเกษตรอินทรีย์กันอยู่แล้วนะ
ไม่ใช้
ใช่ครับ
ครับเราสนับสนุน
ในส่วนผมนี่ก็ไม่ใช้ยาฆ่าหญ้า
เอาไม่ใช้ด้วย
ตัดเอง
ครับผมตัดเอง
ตัดโอ้ยดีจริงๆนะครับถือว่าเป็นการดูแลแบบก็เรียกแบบอินทรีย์ไปเลยนะครับถึงแม้ว่า
ครับผม ใช้ยาฆ่าหญ้า
อาจจะต้องมีการใช้เคมีบ้างนะครับแต่เราก็ไม่ใช้แบบสิ้นเปลืองนะครับใช้ตามความจำเป็นถือว่าประสบความสำเร็จครับลดต้นทุนเรียบร้อยแล้วครับสำหรับสวนมะม่วงน้ำดอกไม้ส่วนนี้เอาใจช่วยครับขอให้ประสบความสำเร็จในเรื่องของผลลัพธ์และ กำไรที่เกิดขึ้นในอนาคตครับวันนี้ผมณัฐพงษ์ทองเกษตรพิทักษ์โลกขอบคุณทั้งนายุทธเชียงดาวและพี่ใหม่นะครับเกษตรอินทรีย์
ครับ
นะครับเจ้าของสวนพี่สุชาติลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีคร
คัรับ
บ